คุณรู้ไหมคะ ธรรมชาติของใจมีการเปลี่ยนและล่องลอย อะไรนะที่อยู่เบื้องหลังของการเปลี่ยนใจและใจลอย มันก็คือกิเลสตัวโลภโกรธและหลงนี่เองค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น เราเกิดมาพร้อมกับกิเลส3ตัวนี้ แล้วก็มีอิทธิพลกับนิสัยของเราด้วยนะคะ โดยปกติแล้วมนุษย์เราจะแสวงหาความสุข ความสำเร็จในชีวิตเสมอ แต่จะมีสักกี่คนที่สามารถทำได้ แล้วอะไรที่เราต้องทำเพื่อให้ได้มาถึงความสุขและความสำเร็จ ถ้าคุณได้รับฟัง EP ที่ 1 และ EP ที่ 2 คุณจะรู้ว่าเราสามารถรับกระแสพลังงานฝ่ายบวกจากแหล่งกำเนิดโดยตรง ซึ่งคนทั่วๆไปจะไม่รู้ว่ามีอยู่จริง เพียงแค่เราเชื่อมไปที่ศูนย์กลางกระแสพลังงานฝ่ายบวกให้ได้ตลอดเวลา เมื่อเชื่อมแล้ว ความวิตกกังวลในใจของเราจะไม่มี แล้วความสุขก็จะตามมา เมื่อเรามีความสุข ความรู้สึกดีๆ ก็จะทำให้เราทำงานได้ดีขึ้น ผลงานที่ดีจะทำให้เราเป็นที่ยอมรับ แน่นอนค่ะ เจ้ากิเลส3ตัวนี้ก็ยังมีอิทธิพลกับอารมณ์ของเราอยู่ ซึ่งตัวเราเองต้องคอยสังเกตให้ดีนะคะ เมื่อเราสัมผัสได้ว่ามีกิเลสเข้ามาในความรู้สึก ต้องรีบกำจัดออกไปให้เร็วที่สุดโดยการนึกถึงศูนย์กลางกระแสพลังงานฝ่ายบวก และคิดว่าคุณได้พลังงานของความรัก ความเมตตา ความเอื้ออาทร จากแหล่งโดยตรง และมากพอที่จะแบ่งปันให้คนทั่วทั้งโลกได้ ถ้าคุณมีนิสัยของพลังงานฝ่ายบวกมากขึ้น คุณก็จะสามารถสัมผัสตัวโลภ โกรธ และหลง หรือพลังงานฝ่ายลบในตัวคุณและผู้อื่นได้ นั่นก็หมายความว่าคุณแยกออกว่าดีและชั่ว สุขและทุกข์ คิดบวกและคิดลบเป็นอย่างไร ขอบคุณนะคะที่รับฟัง ถ้ามีคำถามก็เขียนฝากไว้นะคะ